สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติหลังจากได้ชมคลิปละครไทยจากช่องวัน 31 เรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว ซึ่งเป็นเรื่องราว “ความรัก” ที่แฝงไปด้วย “ความลับ” ของนิลา รับบทโดยใบเฟิร์น พิมพ์ชนก เป็นเรื่องราวของชายที่มีหัวใจเป็นหญิง ซึ่งละครย้อนหลังดังกล่าวทางช่องวัน 31 ได้ใส่ซับภาษาอังกฤษไว้ด้วย ทำให้ชาวต่างชาติที่เป็นแฟนละครไทยให้ความสนใจและมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมาย เราจึงได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เพราะฉันชอบนักแสดงนำหลัก ฉันจึงดูละครเรื่องนี้ และรู้สึกทึ่งในการแสดงของนางเอกมาก เธอทำให้ฉันตกใจ และนี่เป็นเรื่องราว
ที่สนุก
ฉันเป็นแฟนของเธอตั้งแต่ละครเรื่องนี้ ดังนั้นที่นี่ฉันดูเป็นครั้งที่2แล้ว และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ เรื่องแรกที่ได้ดูละครแบบนี้ ก็ท้าทายตัวเองเหมือนกัน ดีใจที่เจอละครเรื่องนี้ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะดูทุกรายการของเซนส์ไม่ว่าจะอยู่ในประเภทใดก็ตาม ให้ตายสิ ฉันเริ่มรักละครไทยแล้ว และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันมาจากมาเลเซีย ใบไม้ที่ปลิดปลิว
เป็นการเขียนบท
ที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับประเด็นสังคมในยุคปัจจุบัน และวิธีจัดการกับมันว่าจะจัดการอย่างไร ละครเรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับที่พิถีพิถัน และบทบาทที่แสดงโดยนักแสดงนำระดับแนวหน้า ละครเรื่องนี้ชนะใจแฟนๆต่างชาติมากมายเช่นกัน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ขอบคุณที่มีน้ำใจกับแฟนๆต่างชาติด้วยคำบรรยายภาษาอังกฤษ รักจากฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ดีใจจังที่ช่องใส่อิงซับกับตอนต่างๆ ฉันหวังว่าช่องไทยอื่นๆจะเริ่มใส่อิงซับสำหรับละครของพวกเขาด้วย และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันไม่มีคำพูดใดๆกับบทที่ยอดเยี่ยมและสร้างแรงบันดาลใจ นักแสดงนำที่ยอดเยี่ยม แอคชั่นที่ฉันชอบ มันเป็นละครไทยที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็น ขอแนะนำให้ทำละครไทยประเภทเดียวกันมากขึ้น และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันคิดว่านี่เป็นกรณีที่หายากของช่องวัน 31 ที่จะใส่ซับรายการของพวกเขาถึงมาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ตอนนี้หลงรักละครไทยมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ นี่เป็นสัญญาณว่าฉันต้องเรียนภาษาไทย ต่อไปจะได้ดูโดยไม่ต้องอ่านซับ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ หนึ่งในนักแสดงชาวไทยที่ฉันชอบคือใบเฟิร์นและพุทธ นี่คือซีรีส์ไทยที่ควรค่าแก่การดูอีกเรื่องหนึ่ง รักจากฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ โอ้ย นักแสดงไทยหล่อทุกคน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันดูปี 2021 จากฟิลิปปินส์ติดซีรีส์เรื่องนี้มาก และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อใบเฟิร์นเท่านั้น ผู้หญิงไทยคนเดียวที่ฉันหลงรัก และโครงเรื่องก็มีเอกลักษณ์มาก รักคุณใบเฟิร์นจากอินเดีย คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันมาจากแอฟริกาใต้ และฉันสนุกกับการดูจริงๆ แล้วฉันเหมือนคนติดยาเสพติดเลย และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ขอแสดงความนับถือกับอิงซับ ในที่สุดก็รู้ว่ามีแฟนๆต่างชาติมากมายที่ชอบละครของคุณ ขั้นต่อไปได้โปรดใส่ซับเป็นภาษาอาหรับด้วย คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ขอบคุณสำหรับคำบรรยาย หากปราศจากสิ่งนี้ฉันก็จะไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลย รักการแสดงไทยจริงๆ รักจากอเมริกา และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ตอนนี้ฉันสามารถรับชมละครเรื่องนี้พร้อมซับภาษาอังกฤษ ขอบคุณสำหรับการใส่ซับ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ การแสดงของพวกเขาดีจริงๆ โดยเฉพาะนางเอก รู้สึกเหมือนฉันติดยาเสพติด ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะพลาดเพราะสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ยังคงเป็นละครไทยเรื่องโปรดเลยค่ะ หน้านางเอกก็สวยพอๆกับการแสดง ยินดีกับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เธอสมควรได้รับรางวัลมากกว่านี้ หวังว่าเราจะได้เจอใบเฟิร์นในละครลักษณะเดียวกัน ด้วยตอนจบที่มีความสุข และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ไม่นะ เป็นซีรีส์ที่อยากดูมาตลอด แต่ไม่มีเวลา คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณมากสำหรับการอัปโหลดซีรีส์ไทยคุณภาพสูง ฉันต้องการใช้คำบรรยายภาษาเยอรมันเพื่อดูรายการทีวีนี้ แต่นี่แสดงว่าคุณไม่ได้เปิดใช้งานฟังก์ชันการแปลคำบรรยายอัตโนมัติ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถแปลงภาษาอังกฤษในวิดีโอนี้เป็นภาษาเยอรมัน คุณช่วยเปิดการอนุญาตของฟังก์ชันนี้ได้ไหม ขอบคุณ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ซีรีส์ดี นักแสดงดี ทุกอย่างดี ขอบคุณ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันมาจากเยอรมันค่ะ ชอบละครเรื่องนี้มาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะคะ ฉันเป็นผู้ชมจากต่างประเทศ ซึ่งไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูด แต่ถึงแม้จะไม่มีซับ ฉันก็ยังรักซีรีส์นี้ เพราะเนื้อเรื่องและนักแสดงหลักค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ